สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการพลังงานวันนี้นะคะกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์ค่ะ สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะทาง TNN สอง ช่อง True Vision หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราจะพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะซึ่งทุกคนต้องให้ความสำคัญนั่นเป็นเพราะว่าพลังงานหลักของเราก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะแถมราคาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆวันนี้นะเราจะมาพูดคุยกันโดยได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะคะท่านดร.ทวารัฐ สูตะบุตรในช่วงหน้าค่ะ
คุณรู้ไหม หลาย ๆ ประเทศไม่มีทั้งเทคโนโลยีและทรัพยากร แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีในการพัฒนาประเทศ นั่นทำให้เรารู้ว่า ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะช่วยผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้
เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่
ท่านผู้ชมคะรายการพลังงานวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านดร.ทวารัฐ สูตะบุตรนะคะรองอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอรมาครับ
ค่ะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะถ้าหากท่านผู้ชมชมรายการพลังงานวันนี้ก็จะนึกภาพออกเลยนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของพลังงานทดแทน
ครับผม ครับ ครับ
นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของผู้ที่ใช้พลังงานทดแทนที่เรียกว่ากลุ่มมอเตอร์ไซค์
อ่า ครับ
นะคะเพราะว่าถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยพวกเราก็จะรู้นะว่าเดี๋ยวนี้คนเริ่มมั่นใจในการใช้น้ำมัน
ครับ
E อี สิบ อียี่สิบหรือ
อียี่สิบอีแปดสิบห้าครับ
อีแปดห้า อย่างนี้ฉันก็ใช้ อี ยี่สิบ นะคะแต่ว่าในกลุ่มของผู้ที่ใช้มอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ
เขาใช้น้ำมันเหล่านี้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
หลายรุ่นหลายยี่ห้อใช้ได้แล้ว
รับประกันจากค่ายรถเลย
รับประกันจากค่ายรถยนต์เลย อันนี้ผมขออนุญาตที่จะเรียนบาง
อ๋อ อ่าพูดได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
บางยี่ห้อนะครับ อย่าง เท่าที่ผมรับทราบเนี่ยมอเตอร์ไซค์ใหม่ของ Honda ทุกรุ่นเนี่ย อียี่สิบ
ทุกทุกรุ่นเลยเหรอคะ
ทุกรุ่นเลย ทุกรุ่น อียี่สิบ
อ๋อ
แล้ว E เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ อี ยี่สิบ มามามาปีกว่าๆแล้วด้วยครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราพบว่าการใช้พลังงานของกลุ่มรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเติมแต่ละครั้งเนี่ยปริมาณมันไม่มาก
ดูไม่แพง
ดูไม่แพง เพราะฉะนั้นความนิยมของการใช้น้ำมันที่ไม่ผสมแก๊สโซฮอล์เนี่ยก็ยังเป็นปริมาณยังยังยังไม่เยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งๆที่ใช้ได้แต่ว่าตัวเองแทนที่จะใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ แล้วก็ถูกกว่าด้วยเนี่ยกลับไปเติมน้ำมันเบนซิน
อืม
เก้าสิบห้า ธรรมดา
จ่ายเต็มเลย
ซึ่งมีความรู้สึกว่าใส่แล้วเติมแล้วมันแรง
เครื่องมันจะขับดีใช้ได้นานเร็วกว่าแรงกว่า
ใช่ แรงกว่านะครับ
แล้วจริงๆเป็นอย่างนั้นไหมคะ
แต่จริงๆเนี่ยค่าออกเทนของน้ำมันที่ผสมเอทานอลเนี่ยออกเทนสูงกว่า
ค่ะ
ถ้าพูดภาษาง่ายๆคือออกเทนค่าออกเทนนี่คือค่าที่ทำให้เกิดอัตราเร่ง
อืม อ๋อ แสดงว่าจะยิ่งทำให้รถเหยียบได้เร็วกว่าแรงกว่า
โดยโดยโดยทฤษฎีนะครับโดยทฤษฎีแต่ว่าการการเร่งได้แรงเนี่ยก็จะมักไปกับการที่มันกินน้ำมันเยอะ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ในหลายกรณีเนี่ย รถที่น้ำมันที่ผสมแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะมีค่าความร้อนด้วยความที่ค่าความร้อนไม่เท่ากัน
ค่ะ
ก็จะมีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่มากกว่าน้ำมันปกติแต่ว่าส่วนนี้ได้รับการชดเชยจากกลไกราคาผมยกตัวอย่างน้ำมัน อี ยี่สิบ เนี่ยราคาประมาณ สามสิบห้า บาท สามสิบสี่ บาท สามสิบห้า บาทก็จะถูกกว่าน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ธรรมดาซึ่งไม่ผสมอะไรเลย
ใช่ ใช่
นะครับอันนั้นประมาณ สี่สิบหก บาทมันต่างกัน
เห็นด้วย
สิบสอง บาท
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเติมมอเตอร์ไซค์เติมทีอาจจะเติมแค่ห้าสิบบาทร้อยบาทเนี่ยอาจจะได้ไม่ไม่ลิตรสองลิตรอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า เห็นไม่เยอะ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆเติม อี ยี่สิบ ได้เนี่ยมันก็จะถูกกว่า สิบสอง
อืม
บาทต่อลิตรนะครับซึ่งตกประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคานะครับ
โหอย่างนี้ถ้าเป็นรถยนต์นี่จะเห็นชัดมากเลยนะเพราะเราเติมเต็มถังเนี่ยพันห้าสองพันอะไรเงี้ยนะคะบางที
รถยนต์เนี่ย ใช่ครับใช่ครับคือถ้าเติมถ้าเติมเบนซินธรรมดาเนี่ยรถเก๋งธรรมดาเนี่ย
โอ้โห
แบงค์พันสองใบไม่พอ
<laughs>
ไม่พอละ
ใช่ใช่บางรุ่นไม่พอ
ไม่พอแต่ว่าถ้าเติม อี ยี่สิบ เนี่ย
เหลือ
ยังพอเหลือทอนกลับมา
ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นผมผมคิดว่าอันนี้เป็นทัศนคติซึ่ง
อืม อืม
ก็เป็นโจทย์ที่ทางกรมผมเองทางกระทรวงผมเองเนี่ยคงจะต้องเร่งรัดในการสร้างทัศนคติที่ดีนะครับกับการใช้โดยเฉพาะกลุ่มที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งปริมาณต่อครั้งที่เติมน้อย ก็เลยรู้สึกละเลยกับ
ค่ะ อืม
กับกับกับสิ่งเหล่านี้ค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ
ค่าใช้จ่ายตรงนี้ แล้วมีวางกลยุทธ์ไหมคะว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะสามารถ จูงใจกลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ให้อยากประหยัดเงินถึงมันจะไม่เยอะก็ตามแต่มันหมายความถึงการช่วยประหยัดพลังงานให้ชาติด้วยนะคะ
ใช่ครับก็เคยมีงานวิจัยนะครับงานวิจัยว่ากลุ่มมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ก็มีสองกลุ่มนะกลุ่มคือกลุ่มที่เป็นกลุ่มใช้มอเตอร์ไซค์เพื่ออาชีพจริงๆ
อืม
อันนี้จะ concern จะจะจะมีความ
อยากประหยัด
มีจิตอยากประหยัด
ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งคือ ขับมอเตอร์ไซค์เพื่อเพื่อเพื่อความสนุกสนานหรือว่าเพื่อเพื่อเพื่อเป็น luxury ของวัยรุ่นเพื่อความเป็น luxury ของของของชีวิตตัวเองนะครับออกจะออกแนวแว้นออกแนวอะไรกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่ค่อยคำนึงถึงผลประหยัดเพราะว่าอยาก
อ๋อ วัยรุ่น อืม ค่ะ
อยากเท่อยากแรงอยาก สวีทสวาทอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้จะยากหน่อยแต่ว่ากลุ่มอาชีพเนี่ยเยอะ
ค่ะ
นะครับก็ได้แก่ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ค่ะ
จักรยานที่มากับบุรุษไปรษณีย์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็
พนักงานส่งเอกสาร
พนักงานส่งเอกสารคน
คนที่เขากลุ่มเงินเดือนไม่สูงมาก
คนขายไอติมอย่างนี้นะเป็นต้นคนเหล่านี้นี่คือคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์เพื่ออาชีพ
อ่า อืม
กลุ่มเหล่านี้เนี่ยต้องเน้นการให้ข้อมูลข่าวสารว่าเออใช้แล้วรุ่นไหนรุ่นไหนที่ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ก็ควรใช้ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ เป็นต้น
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีโครงการที่พยายามจะทดลองนะครับพูดคุยอยู่กับ ทาง บริษัทไปรษณีย์นะครับในการจะทดลองในการที่จะ
อืม ใช่เพราะเขาใช้มอเตอร์ไซค์เยอะมาก
เขามีเขาเขามีบุรุษไปรษณีย์ที่ต้องใช้มอเตอร์ไซค์เยอะก็จะมาทดลองในการที่จะนำน้ำมันคันนี้ไม่ใช่ อี ยี่สิบ แล้วฮะจะเป็นน้ำมัน
ค่ะ
อี แปดสิบห้า
ใช้ได้ถึง
นะซึ่ง
อี แปดสิบห้า เลยเหรอคะ
ใช้อี แปดสิบห้า แต่ต้องติดติด conversion kit ติดติดอุปกรณ์ที่มา
อืมอืม
ปรับปรุง การจุดระเบิดของเครื่องยนต์
มีค่ายรถมอเตอร์ไซค์ค่ายไหนไหมคะที่ที่ทำออกมาตั้งแต่จากโรงงานเพื่อรองรับ
นะครับ
อี แปดสิบห้า ได้เลยหรือว่าเต็มที่แค่อี
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ยี่สิบ ก่อน
ตอนนี้ยังไม่มีครับ อี แปดสิบห้าตอนนี้มีเต็มที่ที่
อืมอ๋อ
อี ยี่สิบ
อียี่สิบนะคะแต่การปรับอุปกรณ์เพื่อให้รองรับ
ครับครับผม
อี แปดสิบห้า นี้ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะไหมคะที่อ๋อ
ไม่เยอะเลยเท่าที่ผมประเมินเนี่ยหลักหลักหลักพันนะครับ
ก็คุ้มนะถ้าหลักพัน
มัน ใช่ครับใช่ครับคือถ้าใช้เยอะต่อวันเนี่ยคุ้มเร็ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญก็คือเป็นเป็นตัวเหมือนแต่ถ้าต้องเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีหัวฉีดนะครับ
ค่ะ รุ่นใหม่หน่อย
รุ่นใหม่หน่อยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์คาร์บูเรเตอร์เก่าอันนี้คงคงลำบากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เป็นหัวฉีดเนี่ย
อืม
สามารถที่จะปรับปรับเปลี่ยนแล้วก็มีอุปกรณ์ที่มาติดตั้งเพื่อใช้น้ำมัน
อืม
อี แปดสิบห้า ได้ครับ
อันนี้จะเป็นบริการของของภาครัฐของทางกรมให้กับประชาชนเหล่านั้นหรือเปล่าคะจะมีส่วนช่วย
เบื้องต้น ครับตอนนี้ที่กรมดำเนินการก็คือทำงานวิจัย
อ่า
นะครับแล้วก็พยายามพิสูจน์ทราบให้ได้ว่า ผลประหยัดเกิดขึ้นจริงแล้วก็อุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ย ไม่มีผลต่อสมรรถนะของมอเตอร์ไซค์เขานะครับไม่คือพูดง่ายๆไม่ทำให้รถเขาเจ๊ง
อืมค่ะ
นะครับตอนนี้ก็มีผลงานวิจัยมาในระดับหนึ่งนะครับซึ่งทางกรมเองก็มั่นใจว่า อุปกรณ์ที่อยู่ในตลาดปัจจุบันเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อหลากหลายชุดเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
สามารถที่จะส่งผลให้เกิดการประหยัดได้นะครับ
ค่ะ
เรามีงานวิจัยที่ back up ทั้งจาก ค่ายน้ำมันนะครับแล้วก็ค่ายรถยนต์ แล้วก็ค่ายนักวิจัยนะครับเช่นสถาบันสวทชนะครับสวทชคือสถาบัน
อ๋อ
วิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ก็มาร่วมกับทางกรมในการที่จะศึกษาเพื่อว่า ให้เห็นผลว่า น้ำมันกล่องกล่อง conversion kit ถ้าติดกับมอเตอร์ไซค์แล้วสามารถประหยัดได้จริง
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ก็มีผลวิจัยอยู่ครับ
พูดถึงเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าจะให้ท่านดรดรทวารัตน์ได้ บอกเล่านะคะเพราะว่าอย่างที่เราเข้าใจกันนะคะว่า ค่ายรถเนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญมากนะคะที่จะทำให้คนเนี่ยหันมา
ครับ
ใช้ในเรื่องของพลังงานทดแทนและที่สำคัญในประเทศไทยเราเนี่ย ค่ายรถให้ความร่วมมือขนาดไหนแล้วก็เดี๋ยวในปีห้าแปดเราก็สู่ประชาคมอาเซียน
ครับ
สถานการณ์พลังงานทดแทนอย่างเรื่องของน้ำมันเหล่านี้เนี่ย ไทยเราเนี่ยสามารถที่จะก้าวทัน นะคะในระดับอาเซียนได้หรือไม่นะคะช่วงหน้าค่ะ
คุณรู้ไหม หลาย ๆ ประเทศไม่มีทั้งเทคโนโลยีและทรัพยากร แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีในการพัฒนาประเทศ นั่นทำให้เรารู้ว่า ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะช่วยผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้
เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่
กลับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะถามท่านดร.ทวรัตน์นะคะเพราะว่าถ้าเกิดฟังอย่างแนวนโยบายของการทำงานของทางกรมของทางกระทรวงนะคะคงจะต้องพึ่งค่ายรถเยอะมากเลยนะที่ที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุน
หรือว่าทำงานด้วยกันนะครับครับครับผม
ตรงนี้ มาช่วยกันมีแนวโน้มยังไงบ้างคะค่ายรถต่างๆในในในเมืองไทยเราเนี่ยนะคะ
ครับคือเบื้องต้นผมเรียนอย่างนี้ว่าอุตสาหกรรมรถยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยถือเป็นอุตสาหกรรมหลักอุตสาหกรรมหนึ่งของประเทศไทย
ค่ะ ใช่
ปัจจุบันเนี่ยเป็นประเทศไทยเป็นที่หนึ่งในอาเซียนอีกแล้ว
อืม
นะครับในเรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์และชิ้นส่วนรถยนต์ถึงแม้ว่าอินโดนีเซียนี่หายใจรดต้นคอแล้วนะครับ
อ่าเขาก็เยอะค่ะ
แต่ว่าโอกาสในการที่จะประเทศไทยเป็นผู้นำนะครับโดยเฉพาะผู้นำในเชิงของความคิดเทคโนโลยี concept เนี่ย เราเราเราหลากหลายกว่าอินโดนีเซียเยอะโดยเฉพาะ รถยนต์ที่เน้นเรื่องของการประหยัดพลังงานกับรถยนต์ที่เน้นการใช้พลังงานทดแทน
ค่ะ
นะครับตั้งแต่เริ่มเลยเราเราเรามีแนวคิดในการที่จะนำก๊าซ เอ็น จี วี มาผสมอันนี้ก็เป็นพลังงานทดแทนรูปแบบหนึ่งสองก็คือการที่ส่งเสริมให้เกิดรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินได้ทุกเกรดนะครับ
อืม
ทุกเกรดแปลว่าไม่ว่าผสมเอทานอลกี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถใช้ได้
รับได้อืม
รถยนต์ประเภทนี้เรียกว่า Flex Fuel Vehicle เอฟ เอฟ วี นะครับก็จะใช้
ค่ะ
อี แปดสิบห้า ก็ได้ อี ยี่สิบ ก็ได้ อี ศูนย์ ก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
เอฟ เอฟ วี เนี่ยปัจจุบันก็มีหลายค่าย นะครับทั้งค่ายญี่ปุ่นค่ายอเมริกานะครับค่ายยุโรปที่สามารถที่จะผลิตแล้วก็มีขายในในประเทศไทยนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยเราก็มีการพูดคุยแล้วก็หารือกับทางอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับเป็นครั้งคราวนะครับมีการพูดคุยกันว่า ตามแผนพลังงานทดแทนแห่งชาติในสิบปีข้างหน้าซึ่งเราต้องการสัดส่วนพลังงานทดแทนได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราส่งสัญญาณชัดเจนว่าประเทศไทยมุ่งเน้นน้ำมันที่มาจากพืชนะครับ
อืมค่ะ
ไบโอออยล์คือเอทานอล ไบโอดีเซลนี่แหละที่ว่าเป็นจะเป็นเชื้อเพลิงหลักให้กับรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นการส่งสัญญาณนี้ก็บ่งชี้ให้อุตสาหกรรมรถยนต์ได้รับทราบว่าเทคโนโลยีที่ต้องการพัฒนา หรือว่าต้องการทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยอยากให้เน้นรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงชีวภาพเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับปัจจุบันก็ทำให้มีการพัฒนาทั้งรถยนต์แล้วก็ตัวเชื้อเพลิงนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ย
อืม ค่ะ
ในอนาคตไม่ไกลนี้เราต้องคุยกันอีกแล้ว
เพราะว่า
เพราะว่ามันเริ่มมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาอีกแล้ว ก็ได้แก่รถยนต์ไฟฟ้า
อ๋อ อ่ะค่ะ
นะครับ แต่ว่า
electric car นะ
electric car ซึ่งซึ่งซึ่งไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็สามารถใช้ไฟฟ้าได้ทั้งคู่
ค่ะ ใช่ใช่
นะครับแต่สำหรับบริบทประเทศไทยคงต้องนั่งคุย เพราะว่าคำถามก็คือหนึ่งไฟฟ้าจะมาจากไหน
อืม เราก็ไม่มีแหล่ง
อ่า
ใหญ่ๆอีกใช่ไหมคะในการผลิตไฟฟ้า
สองไฟฟ้าประเทศไทยถ้าเอามาได้จริง จะคุ้มค่าเชิงเศรษฐศาสตร์หรือว่ามีตัวต่อยอดเชิงเศรษฐศาสตร์ เท่ากับหรือเสมือนกับ น้ำมันจากพืชหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าถ้าน้ำมันจากพืชเนี่ยเหมือนมีตัวต่อยอดทางเศรษฐศาสตร์เยอะไปถึงชาวไร่ชาวนา
ใช่เรามีวัตถุดิบมีวงจรใหญ่เลย
อ่า ใช่ครับแต่ว่าถ้า
ค่ะ
ถ้าไฟฟ้ากลายเป็นว่าเป็นไฟฟ้าจากแก๊สธรรมชาตินำเข้าเนี่ย ตัวต่อทางเศรษฐศาสตร์มันอาจจะจำกัดนะครับเป็นต้นเพราะฉะนั้น เรื่องลักษณะนี้ทางกระทรวงพลังงานเองก็ตั้งใจอยากที่จะพูดคุยกับกลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์แล้วก็กลุ่มนักวิจัย
อืม
นะครับ ให้ให้ได้ตกผลึกกันเพราะว่า เราต้องเตรียมมองข้ามปี สุดท้ายของแผนพลังงานทดแทนแห่งชาติซึ่งปีสุดท้ายของแผนพลังงานทดแทนแห่งชาติคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ยังไม่มีเรื่องอื่นนอกจากพลังงาน น้ำมันที่มาจากพืชนะครับแต่ว่าถ้าเลยสิบปีนี้ไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่า ถ้าตกผลึกกันได้ว่าจะต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้าก็จะได้บอกว่ารถยนต์ไฟฟ้ากลุ่มไหน sector ไหน segment ไหน
อืม
ที่อยากจะริเริ่มในการส่งเสริมผมยังคิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถึงจุดหนึ่งมาแน่นอน
ค่ะ
มาแน่นอนแต่ว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยทำยังไงให้เหมาะสมอาจจะไม่ใช่รถบ้านก็ได้
อืม
อาจจะเน้น
รถสาธารณะ
อาจจะเน้นรถสาธารณะที่วิ่งเป็นจุดเช่นรถยนต์ รถรถยนต์โรงแรมรถยนต์
อืม
สนามบิน
ค่ะ
รถลิมูซีนนี้นะฮะ
ค่ะ
เริ่มลักษณะนั้นได้ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถบ้านธรรมดาเนี่ยปั๊มก็ดีอะไรก็ดีมันยังไม่
อืม ไอ
ยังไม่ลงตัว
ค่ะใช
นะครับแล้วก็ยังไม่ได้คำตอบว่าไฟฟ้าจะเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่าถ้าหากเราส่งเสริมเป็นรถบ้านเนี่ยเราอาจจะต้องการพลังงานไฟฟ้าเพิ่มอีกเป็นหมื่นเมกะวัตต์นะครับ
่ อื
เพื่อที่จะรองรับการใช้ไฟฟ้าในภาครถยนต์
ม ค่ะแล้วเราก็ต้องมาคิดว่าเราจะเอาแหล่งไฟฟ้ามาจากไหนอีกเพราะทุกวันนี้แหล่งไฟฟ้าประเทศไทยเราเองก็ยังต้องนำเข้าด้วยใช่ไหมคะ
เป็นต้น จากไหนอีกนะครับ เรานำเข้าไฟฟ้า เองตรงๆเลยจากประเทศเพื่อนบ้านเช่นลาว
ค่ะ
และเรานำเข้าเชื้อเพลิงโดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติถึงแม้ว่าสัดส่วนการนำเข้าก๊าซธรรมชาติอาจจะยังไม่มากเท่ากับที่ผลิตในประเทศเองนะครับแต่ว่าราคามันแพง
ค่ะ อืม
นะครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าในปีสุดท้ายของแผนพัฒนาพลังงานของเราปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สี่
ถ้าเราสามารถบอกได้ก่อนว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรมันก็
ก็ได้มีการเตรียมตัวกันนะครับเพราะว่า
ก็ก็ดี สมมติเขามีการคุยกันล่วงหน้าก่อนสิ้นสุดปีสุดท้ายของแผนนานไหมคะท่านดร.ทวารัฐคะ
คงต้องคุยกันแล้วล่ะครับ
นะ
นะฮะจากนี้จนถึงปีหกสี่เนี่ยมันเจ็ดปีเองนะครับเจ็ดปีแปดปีแต่ผมคิดว่าถ้าจะให้อุตสาหกรรม
ค่ะ
เตรียมตัวพร้อมเพราะว่าเราคงไม่อยากที่จะนำเข้าเทคโนโลยีล้วนๆเราอยากให้เกิดเทคโนโลยีเหล่านั้นในประเทศเนี่ยผมว่าคงต้องคุยเนิ่นๆนะครับถ้าหากมีระยะเวลาเตรียมการ let's say ว่าสักห้าปีหกปีเนี่ยก็จะเหมาะสมนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวรถยนต์
ค่ะ
มันเป็น โครงสร้างพื้นฐานอื่นเช่นปั๊มที่เติม ไฟฟ้าจะมาจากไหนไอ้จุดที่เติมจะเติมตรงไหนอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ต้องคุยกัน
อืม แสดงว่าต้องเป็นการลงทุนขนาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งของประเทศไทยเราเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วนะคะท่านผู้ชมอย่างที่บอกว่าประเทศไทยเราเองก็พลังงานไม่ไม่ได้มี เยอะนัก
ครับ
นะคะพลังงานที่มาจากพืชเราน่าจะได้เปรียบแต่ว่าพลังงานอื่นอย่างพลังงาน ที่จะให้ไฟฟ้านี่มีมาจากหลายจุดด้วยกันมาหลายแหล่งด้วยกันไหมคะ
หลายแหล่งครับคือถ้าไม่ใช่พลังงานจากพืชเนี่ยก็สายลมแสงแดดเลยครับ
ประเทศไทยเราพร้อมเหรอคะ
เราเราก็มีความพร้อมและก้าวหน้าไปพอสมควรครับ
อืม
สายลมแสงแดดหลักๆก็คือพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็พลังงานที่มาจากกังหันลม
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นพลังงานธรรมชาติที่ที่ที่อยู่ในกลุ่มพลังงานธรรมชาติก็ได้แก่สายลมแสงแดดสายน้ำนะครับก็คือไฟฟ้าพลังน้ำแต่ไฟฟ้าพลังน้ำนี่
อืม ค่ะ
เราคงคุ้นชินกันเพราะว่าเรามีเขื่อนขนาดใหญ่พัฒนามาหลายหลายสิบปีนะครับแต่ว่า พลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็กังหันลมเนี่ยเพิ่งมาบูม
อืม
ในช่วงห้าปีที่ผ่านมานะครับส่วนหนึ่งก็มาจากนโยบายที่ส่งสัญญาณส่งเสริม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เริ่มมี player ก็คือบริษัทเอกชนที่เข้ามาเป็นผู้ผลิตผู้ค้าผู้ประกอบแผงแล้วก็ผู้ติดตั้งจัดทำโรงไฟฟ้าทั้งโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์แล้วก็พลังงานลมอยู่มากพอสมควรนะครับปัจจุบันประเทศไทยก็เป็นที่หนึ่งในอาเซียนอยู่เช่นกันนะครับ
อืม เรื่องพลังงานทดแทน
ทั้งทั้งทั้งพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าศักยภาพบางเรื่องเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องลมเนี่ยเราไม่ดีเท่าประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าพลังงานแสงอาทิตย์ของเราโอเคเลยนะครับ
ใช่
พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยปัจจุบันเรามีกำลังการผลิตติดตั้งประมาณ หนึ่งพัน เมกะวัตต์นะครับเจริญเติบโตมากที่สุดในช่วงสามปีที่ผ่านมานะครับเรามีโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่เข้าระบบปีละประมาณ
ค่ะ
สองร้อยถึงสี่ร้อย เมกะวัตต์ต่อปีต่อเนื่องกันสามปีติดต่อนะครับทำให้ปัจจุบันเรามีกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์มากที่สุดถึง
อืม ค่ะ
หนึ่งพัน เมกะวัตต์นะครับ
อืม
ส่วนใหญ่มาจากหนึ่งแดดจ้ากับสองระยะเวลากลางวันที่ยาวนาน
ค่ะ
นะครับจริงๆความร้อนไม่เกี่ยวนะครับ
อ๋อเหรอ
เอาเอาเน้นความจ้าของแดด
น้ำความจ้าของแดดอ๋องั้นประเทศไทยเราก็ได้เยอะอยู่ค่ะ
จ้าของแดด อ่าอ่าจ้าของแดดใช่
นะคะก็จ้ามากนะคะอ๋อความร้อนที่เราเห็นอยู่นี่ไม่ได้ช่วย
ฮะ ไม่ช่วยครับไม่ช่วยครับจะจะเป็นตัวที่ทำให้ลดด้วยซ้ำ
เหรอคะ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นคือคือแผงเนี่ยมันมีอุณหภูมิทำงานของเขาอยู่ถ้าร้อนเกินไปก็ไม่ดี
เหรอ ค่ะ อ๋อนี่เป็นความรู้ใหม่นะเราอุตส่าห์ดีใจว่าอย่างน้อยที่สุดประเทศไทยเราร้อนจัดอย่างนี้
ครับ เออ
น่าจะได้เปรียบเรื่องของ
ไม่
พลังงานแสงอาทิตย์แต่ไม่เกี่ยวเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องของพลังงานทดแทนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเรามาคุยกับท่านดร.ทวารัฐ
ใช่ ครับ
สูตบุตรต่อนะคะเพราะว่าเราอยากรู้จังเลยว่าประเทศไทยของเราถือว่ามีทุนรอนอยู่มากน้อยแค่ไหนในเรื่องนี้นะนอกจากเราจะต้องไปซื้อเขามีโอกาสไหม
ครับ
ที่จะมีคนอื่นมาซื้อพลังงานจากประเทศไทยของเราบ้างนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราคุยกันต่อสัปดาห์หน้าค่ะ และในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านดร.ทวารัฐ สูตบุตรอย่างยิ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็ไปที่ช่วงหน้ากันต่อนะคะ กินเที่ยวทั่วไทยค่ะ
คุณรู้ไหม หลาย ๆ ประเทศไม่มีทั้งเทคโนโลยีและทรัพยากร แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีในการพัฒนาประเทศ นั่นทำให้เรารู้ว่า ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะช่วยผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้
เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่
ค่ะและตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงพลังงานวันนี้นะคะกับพาชิมเที่ยวทั่วไทยค่ะวันนี้ลูกเกดก็พามานะคะพบกับอีกหนึ่งร้านอาหารสุดหรูนะคะบนย่านสุขุมวิท ยี่สิบหก ค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องมารู้จักกับทั้งสองท่านกันก่อนเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะให้ทั้งสองท่านเนี่ยแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า Could you tell me about yourself please?
Yes, my name is Christian Hinkley. I'm from the United States of America,
อืม
Utah originally. Uh, classically French trained, but been living in Asia for eight years now.
อื ม
So I like to use a lot of ingredients found locally
อื
with my experience from classical training as well.
ม อ๋อและอีกหนึ่งท่านค่ะ
เอ่อผมเอ่อโชติพัฒน์เรืองสายเป็นผู้จัดการร้านอยู่ที่ Napa หนึ่งร้อยยี่สิบหกครับผม
อืมนะคะทั้งสองท่านน่ารักมากๆเลยนะคะโดยที่วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะคะสำหรับเมนูที่เรียกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะที่เชฟเนี่ยได้คัดสรรมาให้ท่านผู้ชมนะคะโดยเฉพาะกันเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำกันก่อนเลยดีกว่านะคะ What do you recommend
I recommend our spicy angel hair pasta,
first? อือ หือ
a little bit of dried chili, scallop, tiger prawn, and lobster oil.
เป็นพาสต้าที่มากับพร้อมกุ้งลายเสือนั่นเองนะคะ
ครับผมใช่
ถามนิดนึงว่าคนไทยถ้าเกิดมารับประทานจานนี้
จานนี้คงชอบอ่าแน่นอนเลยครับเพราะมีเอ่อออกรสชาติเผ็ดๆนิดๆแล้วก็มีแบบ
เผ็ดๆด้วย
อ่ากุ้งมีหอยเชลล์อะไรอย่างนี้รวมด้วยกันฮะรสชาติดีมาก
ค่ะก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับซีฟู้ด
ครับผมใช่ฮะ
ในตัวเลยนะคะ
ครับ
ก็เป็นอีกจานหนึ่งที่เรียกว่าหลายๆท่านนี่ถ้าเกิดมาที่นี่แล้วจะต้องสั่งทานกันอย่างแน่นอน
ใช่ครับผม
นะคะผ่านไปแล้วสำหรับจานแรกต่อด้วย เป็น
So
ด้านนี้บ้างดีกว่า
ครับผม This is one the อันนี้เป็นอกเป็ดฝรั่งเศสครับผมเสิร์ฟกับ jazzberry rice แล้วก็มีเป็นอ่าตรงเป็นแอปเปิลฮะครับผม
อืมเกดเพิ่งกลับมาพอดีเพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสพอดี
ใช่ไหมฮะครับ
I just came back from France
ครับผม
Okay.
right
around um three or four days.
yeah
Okay.
<laughs>
Yes, this is Rougie, French duck breast,
อือ หือ
yes ครับผม
with some candied plum and some pecan. And this is Thai jazzberry rice from Isan.
อ่า
More, more antioxidants than blueberries and gluten-free, so very, very healthy for you.
อ่า อ่า
And we put a little duck confit in from the leg as well, which is cooked in uh, its own fat.
อ่าฮะ
So it's healthy rice, but then adding the duck, not so healthy, but อร่อยมาก
อร่อยมากว้าว
ครับ
<laughs> พูดไทยได้แบบนี้ต้องมีแฟนคนไทยแน่เลย <laughs> ก็เป็นเมนูที่เรียกว่า
<laughs>
healthy มากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงเมนูที่เป็นแบบเป็ดแบบนี้แล้วก็จะเป็นขึ้นชื่อของฝรั่งเศสอยู่แล้ว
ครับ ถูกครับผมใช่
แล้วก็เอ่อเครื่องปรุงวัตถุดิบนะคะ ingredient ต่างๆเนี่ยก็มีเป็นส่วนผสมแบบไทยๆด้วยถ้าเกิดบางคนเนี่ยเอ่อเกรงว่ามาทานอาหารฝรั่งแล้วมาทานอาหารฝรั่งเศสแบบนี้แล้วจะไม่ถูกปากแต่ว่าที่นี่เขาทำออกมาให้ถูกปากคนไทยด้วย
ครับ ครับผมใช่แล้วครับ
นะคะ โอเคแล้วก็ What this dish?
This is our version of a caprese salad with fresh buffalo mozzarella, uh, mango, avocado, some endive, basil coulis, and lemon.
อืม with ice cream.
So no ice cream. This is the buffalo mozzarella cheese.
เป็นชีสครับผมเป็นชีสชีสหาชีส
อ๋อเป็นชีส อ๋อเป็นชีสนั่นเองเหมือนไอศครีมเลย
ครับผมชีสสด
มันเป็นชีสเย็นหรือเปล่าคะหรือว่า
อ่าเย็นครับผมเป็นชีสอ่าชีสอ่าเรียกว่าเป็น buffalo นะฮะที่เป็นชีสสดที่แบบสดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอร่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ ก็คือเขาจะเรียกเป็นเป็นศัพท์ของเขาว่าเป็น buffalo
อ่าเป็นชีสชีสนมควายอะไร
ชีสนมอ๋อโอเคแต่ว่าไม่คาว
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ขาวครับไม่ขาวครับ
ไม่คาวไม่คาวนะคะเอามาทานกับอะโวคาโดนะคะแล้วก็มีเป็นโทษนะคะอันนี้เป็น
เป็นเอ่อ
Avocado, this mango. It's
mango อ๋อ
เป็น mango ครับ
traditionally made with tomato,
ค่ะ
basil, and mozzarella.
basil ด้วย โอเคใบโหระพา
We use ours with mango, avocado, and then the radicchio gives a little bitterness as well.
อื ม
So beautiful colors, a nice light summer dish as it's so, so hot outside now.
yes I think it I think it tastes good. <laughs> โอเคแล้วก็มาถึงเอ่อจานสุดท้ายอันนี้เป็น
<laughs> Yeah ละลายแล้ว
This is our summer berry dessert with fresh raspberries, blueberries, red currant, strawberry, vanilla ice cream, some lemon streusel, which is a crumb, and then crisp meringue, which are egg whites that have been baked in the oven.
อ๋อเป็น dessert โอ้
So you get
มาแรงอะฮะ
some sweet, some sour, some crispy, some crunchy,
ครับ yeah
Lots of different flavors, and again, very light for summer.
But a bit sweet, right?
A bit of everything. A little bit of
อ่า
these red currants are very sour. Uh, the blueberries, raspberries, the blueberry and strawberry very sweet, raspberry sour, and vanilla ice cream, of course.
อ่าก็เป็นรสชาติแบบตัดตัดกันโอ้ยแอบกลืนน้ำลายแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะก็ใครที่สนใจนะคะอยากจะมาเอ่อริมรสอาหารนะคะเรียกว่าเป็นอาหารแบบ
Yeah, yeah. ครับผมใช่ครับ
international นะคะก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะกับ Napa on ยี่สิบหกนั่นเองค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับเชฟทั้งสองท่านด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่าน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะที่ได้ให้เกียรตินะคะมาทำความเขาเรียกว่าให้คนไทยเนี่ยได้รู้จักกับอาหารแบบ international กันมากขึ้นค่ะค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับร้าน Napa on ยี่สิบหกค่ะพร้อมกับเครื่องสำอาง บี เอส ซี ค่ะเจอเจอกันได้ใหม่นะคะทาง TNN สอง True Vision หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ